เก้า อาหารที่กินแล้วทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและก็เตือนให้แก่ร่างกายคำถามที่พี่ปลาได้รับบ่อยมากตอนนี้เลย พี่ปลากินอาหารอะไรดีเนี่ยที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็บำรุงเลือดบำรุงโลหิต และที่สำคัญก็คือหาง่าย ไม่แพงใกล้ตัว วันนี้พี่ปลาจะเอาอาหารต่างๆมาแนะนำแต่ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟังกันเก้าอาหารนั้นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยแน่นอนเลยค่ะพี่ปลาบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้ใครๆก็อยากจะทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเรา เพราะจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นพี่ปลาเข้าใจเลย ดังนั้นถ้าเราเนี่ยต้องการให้การกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดการกินอาหารต่างๆเราก็ต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์เรามาดูกันเลยว่ามีอาหารอะไรบ้างข้อที่หนึ่งขิงโอ้โหสมุนไพรไทยมีประโยชน์จริงๆและมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลยขิงขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนซึ่งจะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและมีส่วนช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือดอีกด้วย สอง กระเทียมอู้กระเทียมที่เราทานตามบ้านนี่เป็นสมุนไพรที่ยอดเยี่ยมมากและกระเทียมมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันกระเทียม สารชนิดนี้มีเรียกว่าประโยชน์มากกระเทียม มีสารชนิดหนึ่งที่อยู่ในกระเทียมช่วยลดคราบที่ผนังหลอดเลือดซึ่งส่งผลให้ระบบไหลเวียนเลือดสามารถทำงานได้อย่างเรียกว่าคล่องตัวเลย เพราะฉะนั้นกระเทียมจึงมีสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา สาม ขมิ้น แน่นอนเลยขมิ้นขมิ้นขมิ้นมีประโยชน์มากมาย ขมิ้นเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการลดไขมันในหลอดเลือดและยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ซึ่งช่วยในส่วนของการสูบฉีดเลือดอีกทั้งยังช่วยให้การไหลเวียนของเลือดเป็นไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ดอกกระหล่ำอือหือดอกกระหล่ำที่เราจะมาใช้ผัดกินมันอร่อยมากและมีประโยชน์มากมายเรามาดูกันสิว่าดอกกระหล่ำมีประโยชน์อย่างไรดอกกระหล่ำเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือดบำรุงหลอดเลือดหัวใจ บำรุงเซลล์ผนังหลอดเลือดและกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ห้ากระเจี๊ยบแดงพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่ากระเจี๊ยบแดงมีประโยชน์มากหลายคนนี่มาต้มน้ำแต่อย่าลืมนะคะต้มน้ำดื่มเราไม่ต้องใส่หวานมากเกินไปเพราะการใส่หวานมากเกินไปมันจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงได้พี่ปลามีเรื่องเล่าหลายคนเขาก็อยากจะบำรุงเลือดกันมากก็ซื้อกระเจี๊ยบมาต้มทานแต่อย่าลืมบางทีทานไปแล้วทานไปมากเนี่ยโอ้โหน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงกลายเป็นมีปัญหาในเรื่องของน้ำตาลในเลือดเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ปลาจะเตือนอยู่เสมอก็คือการที่เราจะทานอะไรก็ตาม ไม่ให้น้ำตาลใส่มากเกินไป แล้วจะทำยังไงก็พอให้มันมีรสชาติเท่านั้น เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อกระเจี๊ยบแดงมีประโยชน์อย่างไร แน่นอนกระเจี๊ยบแดงเป็นสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการลดไขมันในเส้นเลือด ลดความดันโลหิตช่วยบำรุงเลือด และช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดสามารถทำงานได้ดี ข้อที่หก พริก อือหือ พริกที่เราชอบทานนี่มีประโยชน์ขนาดนั้นเลยพี่ปลาแน่นอนค่ะ พริกมีประโยชน์มากมาย และทำไมพริกถึงมีประโยชน์คำนี้พี่ปามีคำตอบเลยว่าพริกมีสารอะไรถึงมีประโยชน์ต่อร่างกาย มาฟังกันเลย พริกมีสารแคปไซซิน ซึ่งมีฤทธิ์ในการทำให้หลอดเลือดขยาย พร้อมช่วยในการละลายลิ่มเลือด ช่วยลดการหดตัวของเส้นเลือด ยับยั้งการดูดซึมไขมันในเส้นเลือด และช่วยลดการจับกลุ่มของเกล็ดเลือดในร่างกาย ข้อที่เจ็ด แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูง และยังมีกรดอะมิโนที่ช่วยให้ร่างกายผลิตสารไนตริกออกไซด์ ซึ่งสารชนิดนี้มีคุณสมบัติช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว จึงทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แปด ทับทิม ทับทิมเป็นผลไม้ที่มีสารกระตุ้นในร่างกาย ที่จะทำให้ผลิตสารไนตริกออกไซด์ ซึ่งสารชนิดนี้มีส่วนช่วยทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัว จึงทำให้เกิดกระแสโลหิตเกิดการไหลเวียนทั่วร่างกาย ข้อที่เก้า ปลาแซลมอน โอ้โห ปลาแซลมอนมีประโยชน์มากเลย ใช่เลยค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ปลาแซลมอนมีประโยชน์มากมาย เรามาดูกันซิว่าปลาแซลมอนมีประโยชน์อย่างไร และเราควรรับประทานมากน้อยแค่ไหน มาฟังคำตอบซึ่งอยู่ที่นี่ละค่ะ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนมีกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งเป็นกรดไขมันที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และช่วยต้านการจับตัวของลิ่มเลือด ทำให้เลือดสามารถไหลเวียนได้อย่างราบรื่นมากขึ้น พี่ปลาอยากจะบอกเลย หลายคนที่รับประทานปลาแซลมอนแล้วจะรู้สึกดี แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็เราอาหารเราก็มีต้องหลายอย่าง ทั้งหมดต้องเก้าอย่าง เก้าอย่างนี้มีประโยชน์กับร่างกายของเรามากมาย พี่ปลามีเรื่องเล่า การที่เราเนี่ยทานอาหารบำรุงเลือดเข้าไป หรือกระตุ้นให้การไหลเวียนของเลือดดี สิ่งหนึ่งที่เราจะบอกได้เลย เลือดลมเราจะไหลเวียนได้ดี และจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง มันมีประโยชน์มากเลย ถ้าสมมติว่าเราไม่บำรุงร่างกายของเราเนี่ย เคยมีเคสเคสหนึ่งที่มาตรวจ ปรากฏว่าซีด พอซีดทำอะไรก็จะเหนื่อยง่าย หายใจเหนื่อยง่ายมากเลย และปัญหาที่ตามมาก็คือจะเจ็บป่วยบ่อย เกิดการติดเชื้อได้ง่าย และน่ากลัวที่สุดก็คือ ถ้าเกิดว่าหน้ามืดบ่อยๆ เกิดล้มลง ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ ได้วันนี้พี่ปลาถึงอยากจะบอกทุกๆคนเลยว่า ถ้าเรารู้สึกไม่สบาย หรือเรามีอาการผิดปกติอะไรต้องไปตรวจไปรักษาอย่าลืมเลย การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งที่สำคัญและที่สำคัญสำคัญมากๆเลย ถ้าเรามีอาการผิดปกติเราก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าอะไรภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ถ้าเราเกิดล้มลง ไม่แน่เลยว่าเส้นโลหิตในสมองอาจจะมีปัญหาจะเกิดการแตกตีบตันขึ้นมาถึงตอนนั้น เราก็จะลำบากมากขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ปลาจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเก้าอาหารที่เราควรรับประทาน หรือเรารับประทานนั้นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลย แน่นอนค่ะเก้าอาหารที่จะช่วยบำรุง หรือกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดมี ข้อที่หนึ่งอ่าเราเริ่มที่ขิง สอง กระเทียม สาม ขมิ้น สี่ ดอกกระหล่ำ ห้า กระเจี๊ยบแดง หก พริก เจ็ด แตงโม แปด ทับทิม เก้า ปลาแซลมอนอ่ามีทั้งหมด เก้า อย่างเลย เลือกรับประทาน แต่อย่าลืม ถ้ามีปัญหาอะไรเขียนคำถามมาที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วพี่ปลาจะตอบให้ เรามาดูแลกัน แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน มาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา และที่สำคัญถ้าใครสนใจเรื่อง YouTube ก็กดถูกใจกดติดตามเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆที่พี่ปลาลงให้ทุกวัน มาดูแลสุขภาพด้วยกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ